แล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีทฤษฎีสมคบคิดขึ้นนะครับว่าเชฟของโรงแรมเนี่ยนะครับเป็นแฟนบอลอาร์เซน่อลแล้ววางยานักเตะสเปอร์นะครับเอาอะไรบางอย่างใส่ไปให้นักเตะสเปอร์กินเพื่อจะได้ท้องเสียเพื่อจะได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวัสดีครับ channel Sunday Story นะครับเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้รับชมรับฟังกันนะครับอาร์เซน่อลกับสเปอร์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น สอง ทีมที่ต้องแย่งชิงตั๋วอันดับ สี่ นะครับตั๋วเพื่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้กันนะครับก่อนหน้านี้มันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่ สอง ทีมเนี้ยต้องมาแย่งพื้นที่อันดับ สี่ กันเองนะครับในฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก และมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วก็กลายเป็นเป็นดราม่าอยู่ในตอนนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะนะครับบอกเพื่อนๆก่อนนะครับมันจะมีคำคำหนึ่งครับที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือคำว่า Saint Totteringham Day นะครับหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยบ้านๆก็คือนะครับวันฉลองของเหล่าแฟนบอลอาร์เซน่อลที่พวกเขาการันตีการจบฤดูกาลด้วยการมีอันดับเหนือกว่าสเปอร์นะครับ วันนี้มันจะไม่เป็นทางการนะครับว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่ ยี่สิบห้าท่านเอ่อยี่สิบห้า เมษายนนะครับวันนี้วันจะเป็นวันสุดท้ายของฤดูกาลนะครับวันนี้จะเป็นวันที่สองพฤษภาคมไม่เกี่ยวครับเมื่อไหร่ก็ตามในแต่ละฤดูกาลที่แต้มมันขาด อาร์เซน่อลยืนยันแน่นอนว่าปีนี้พวกเขา จบอันดับเหนือกว่าสเปอร์ครับแฟนอาร์เซน่อลก็จะฉลองกันนะครับพวกเขาตั้งขึ้นมาเองนะครับแฟนอาร์เซน่อลแล้วก็ฉลองกันเองอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าในยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน เนี่ยไม่มีปีไหนเลยที่สเปอร์เนี่ยทำได้ดีกว่าอาร์เซน่อลนะครับคือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากอะว่าง่ายนะครับจนมาช่วงหลังนี่เองนะครับช่วง หกเจ็ด ปีหลังเนี่ยที่สเปอร์ดูดีขึ้นมาแล้วก็ในหลายๆ ครั้งนะครับทำได้ดีกว่าอาร์เซน่อลถ้ามันเป็นแบบนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจะไม่มีวันเซนต์ทอตเทอริงแฮมเดย์นะครับเหตุการณ์ที่แย่งอันดับ สี่ กันจนลากไปถึงนัดสุดท้ายนะครับในฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก มันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าตอนนั้นเนี่ยสเปอร์มีมาตินโยคุมทีมแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับพวกเขาก็อยู่อันดับสี่เนี่ยตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคมแล้วก็เข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลครับตอนนั้นอันดับ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นเชลซีแมนยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลซึ่งผลงานเนี่ยมันกระโดดเหนือกว่าทีมที่เหลือนะครับก็จะมีอาร์เซน่อลกับสเปอร์เนี่ยแหละที่บท บี้กันเพื่อแย่งอันดับ สี่ เพื่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสเปอร์เนี่ยตั้งแต่ยูโรเปียนคัพเปลี่ยนมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาไม่เคยไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นปีนั้นเป็นปีที่พวกเขาตั้งความหวังไว้อย่างมากเพราะว่าอันดับก็ดีผลงานก็ดีนะครับจนสเปอร์เนี่ยเตะก่อนนะครับเตะในช่วงท้ายเนี่ยจบไปก่อนหมายความว่าอาร์เซน่อลเนี่ยเขาทะลุไปรอบลึกนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก ก็คือเข้าไปถึงรอบชิงนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีเกมเตะรอบรองอะไรนะครับทำให้เกมลีกบางนัดเนี่ยมันถูกเลื่อนไปก่อนนะครับ ทอสเปอร์เตะนัดที่ สามสิบเจ็ด ของฤดูกาลจบนะครับพวกเขานำอาร์เซน่อลอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับอาร์เซน่อลเหลือเกมอีก สาม เกมนะครับหมายความว่า สอง เกมเพื่อให้เตะครบนัดที่ สามสิบเจ็ด นะครับอาร์เซน่อลตามเก็บได้ครับชนะทั้ง สอง นัดก็จี้มาเหลือแต้มเดียวและต้องไปวัดกันที่นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับสเปอร์เนี่ยได้เปรียบกุมชะตาทุกอย่างไว้ในมือนะครับพวกเขาขอเพียงแค่ชนะหรือถ้าอาร์เซน่อลเสมอพวกเขาก็แค่เสมอแล้วก็การันตีอันดับสี่แน่นอนเพราะว่าแต้มเหนือกว่าหนึ่งแต้มนะครับ สเปอร์จะต้องไปเยือนเวสต์แฮมนะครับอริร่วมกรุงลอนดอน ขณะที่อาร์เซน่อลเจอกับวีแกนแอตเลติกในบ้าน หลายคนบอกโอ้ยวีแกนกังหมูนะครับ จริงๆ ปีนั้นวีแกนใช้ได้นะครับ วีแกนเนี่ยเป็นอันดับ สิบ ของตารางคะแนน ส่วนเวสต์แฮมอันดับ เก้า เรียกว่าคู่แข่งเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ทีนี้เนี่ยสเปอร์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบคือถ้าทีมไปเล่นทีมเยือนใช่ไหมครับ ทุกทีมแหละ คืนวันก่อนแข่งจะต้องมานัดรวมตัวกันที่โรงแรมสักที่หนึ่งนะครับ เพื่อจะได้มีการซักซ้อมทำความเข้าใจ เพื่อจะได้ไม่ฉุกละหุกในวันที่รุ่งขึ้นที่จะต้องเดินทางโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับ เพื่อความเป็นสามัคคีก็จะมารวมตัวกันที่โรงแรมใดโรงแรมหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเกมเจอเวสต์แฮมมันไม่จำเป็นนะครับ เพราะมันอยู่ในกรุงลอนดอนแล้วสนามมันก็ไม่ได้ไกลกันมาก มารวมตัวกันที่สนามก่อนหรือสนามซ้อมก่อนแล้วก็เดินทางไปพร้อมกันในตอนเช้าเนี่ยเพราะบอลเตะบ่ายสามยังทันสบายๆเลย แต่ว่า มาตินโยแล้วก็แดเนียลเลวีมีความคิดว่าเฮ้ยมันเป็นนัดสุดท้ายเราพลาดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยมารวมตัวกันเลยนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันเตรียมพร้อมแบบเต็มรูปแบบนะครับ มีการ รวมความคิดระดมสมองหรือว่าเรียกสมาธิเพื่อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ ก็เลยนะครับ คืนวันก่อนแข่ง ก็มาพักกันที่โรงแรม Marriott ที่ Canary Wharf นะครับก็พักกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเข้าโรงแรมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับพอตอนประมาณหนึ่งทุ่มครับทางโรงแรมเนี่ยได้จัดเป็นอาหารมาให้รับประทานกันนะครับนักเตะโหวตว่าจะเอาลาซานญ่านะครับทางโรงแรมเนี่ยเชฟของโรงแรมก็เตรียมลาซานญ่าให้อย่างดี ก็ไม่มีอะไรครับนักเตะก็นักเตะสเปอร์ก็ทานกันไปปกตินะครับ มันมาออกอาการตอนประมาณตีหนึ่งครับพอเข้านอนไปแล้วเนี่ยประมาณตีหนึ่งหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับท้องเสียอาเจียนหนักนะครับ เป็นไข้อ่อนๆนะครับปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดท้องนะครับนักเตะที่ไปวันนั้นเนี่ยป่วยเกือบทุกคนเลยนะครับจนเป็นสาเหตุที่ทำให้เรียกว่า มันแทบไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับร่างกายอ่อนเพลียเพราะว่าการที่ท้องเสียการที่อาเจียนเนี่ยมันมันส่งผลนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยมันสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาตินโยรู้เรื่องแดเนียลเลวีรู้เรื่องเนี่ยก็เลยรีบดำเนินการนะครับก็เลยติดต่อไปยังพรีเมียร์ลีกบอกว่าเฮ้ยขอเลื่อนเกมพรุ่งนี้ได้ไหมมันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับเลื่อนไปวันนึงได้ไหมแต่ว่าทางพรีเมียร์ลีกบอกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของสเปอร์ที่จะต้องรับผิดชอบแล้วก็นำทีมเนี่ยมาเตะตามโปรแกรมนะครับเหตุการณ์คล้ายๆเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับมิดเดิลสโบรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับพวกเขาพยายามขอเลื่อนเกมเจอกับ Blackburn Rovers แต่ว่าไม่ได้พวกเขาไม่มีทีมพอนะตอนนั้นเนี่ยทีมนักเตะของของโบโรเนี่ยป่วยเยอะมากเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไปแข่งตามเวลาก็โดนปรับไปสามคะแนนนะครับหักไปสามแต้มเลยซวยเลยนะครับสุดท้ายพวกเขาตกชั้นนะครับปีนั้นโบโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสเปอร์โอ้โหไม่ไหวว่ะเขาไม่ให้เลื่อนแข่งไปวันอื่นนะครับแล้วจะสุ่มเสี่ยงต่อการโดนตัดแต้มก็ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าโดนตัดแต้มสามแต้มเรียบร้อยครับไม่ได้ที่สี่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสเปอร์ก็เลยบอกว่างั้นอย่างน้อยเนี่ยขอเลื่อนเวลาแข่งได้ไหมปกติก็แข่งบ่ายสามใช่ไหมครับทุกคู่วันสุดท้ายเนี่ย บ่ายสามทุกคู่นะครับ ขอไปเป็นหนึ่งทุ่มได้ไหมนะครับ ระหว่างที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ยนะครับปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็มีความกังวลเพราะว่าอย่าลืมนะครับยุคสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้มีโซเชียลมีเดียแบบมีสมาร์ทโฟนนะครับข่าวมันไม่ได้แบบเรียลไทม์เหมือนทุกวันนี้นะครับมือถือมีแหละใช่แต่ว่าการส่งข่าวมันไม่มี Twitter มันไม่มี Facebook มันไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันแข่งแฟนบอลก็ไปกันนะครับไปกันที่บริเวณแถวอัปตันพาร์คอะนะครับสนามของเวสต์แฮมเนี่ยแบบเต็มเลยนะครับมาลุ้นกะว่าทั้งแฟนสเปอร์ทั้งแฟนเวสต์แฮมครับแฟนสเปอร์เนี่ยกะว่าโอ้โหนี่แหละเราจะได้จบอันดับสี่ถ้าชนะนะครับแล้วก็ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถึงทำไงครับเกมยังไม่เตะเข้าผับเข้าร้านอาหารดื่มนะครับตำรวจก็เลยมีความหวั่นเกรงว่าเฮ้ยถ้าบอลมันไม่เตะเนี่ยแล้วมันปล่อยให้มันลากไปเรื่อยๆเนี่ย ความเมามันจะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการก่อเหตุทะเลาะวิวาทโน่นนี่นั่นมันจะเพิ่มมากขึ้นมันจะคุมลำบากนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจว่าได้เต็มที่เนี่ยห้าโมงเย็นเท่านั้นเองนะครับเลื่อนไปสองชั่วโมงสเปอร์เลยมองว่าโหสองชั่วโมงมันก็ไม่มีประโยชน์ว่ะทางก็เตะตามเวลาเดิมนะครับ สิบห้านาฬิกาเลยก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเตะกันตามเวลาเดิมแล้วก็นักเตะสเปอร์พอลงไปเล่นกับเวสต์แฮมเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหแต่ละคนอิดโรยนะครับเพราะว่าท้องเสียอาเจียนเป็นไข้อ่อนๆมาทั้งคืนแทบไม่ได้นอนเลยนะครับโดยเฉพาะไมเคิลคาริกเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายบอบช้ำที่สุดแล้วคาริกเล่นดีด้วยปีนั้นนะครับคาริกโดนเปลี่ยนตัวออกเล่นไม่จบเกมนะครับร่างกายมันไม่ไหวนะครับสุดท้ายครับเป็นเวสต์แฮมครับที่เอาชนะสเปอร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่อาร์เซน่อลครับโอ้โหได้พระเอกอย่างเทอรี่อองรีกดแฮตทริกนะครับเอาชนะวีแกนไปได้สี่ประตูต่อสองนะครับทำให้นัดสุดท้ายครับอาร์เซน่อลที่ตามสเปอร์มาแทบจะครึ่งฤดูกาลเนี่ย ปาดเข้าป้ายจบเป็นอันดับสี่นะครับปล่อยให้สเปอร์เนี่ยโอ้โหเจ็บช้ำมากๆดานิเอลเลวีนะครับไม่พอใจมากเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับเขาไปเอาเรื่องโรงแรมบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับจะฟ้องร้องเชฟจะฟ้องร้องโรงแรมว่าคุณดูแลนักเตะไม่ดีเอาอาหารอะไรมาให้กินนะครับรวมถึงจะฟ้องพรีเมียร์ลีกด้วยโน่นนี่นั่นนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีทฤษฎีสมคบคิดขึ้นนะครับว่าเชฟของโรงแรมเนี่ยนะครับเป็นแฟนบอลอาร์เซน่อลแล้ววางยานักเตะสเปอร์นะครับเอาอะไรบางอย่างใส่ไปให้นักเตะสเปอร์กินเพื่อจะได้ท้องเสียเพื่อจะได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันถึงขั้นลากไปที่ว่าหรือว่าอาร์เซน่อลเนี่ยจ้างเชฟโน่นนี่นั่นมาเลยบอกว่าเนี่ยวางยาซะรับงานซะรับงานวางยาอะไรเงี้ยลากไปถึงนั่นเลยนะครับ จนมีการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าที่สาธารณสุขนะครับนำตัวอย่างอาหารไปตรวจสอบนะครับ ก็ปรากฏว่า มันไม่ได้มีสารพิษไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่านักเตะสเปอร์เนี่ยที่ป่วยเนี่ยคือป่วยด้วยโนโรไวรัสนะครับมันเป็นไวรัสที่ติดกันง่ายมากในเวลาที่มีคนมารวมกันเยอะๆเนี่ยมันแพร่กระจายได้ง่ายมากอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ถูกสุขอนามัยนะครับเช่นคุณไปหยิบจับอะไรบางอย่างแล้วเข้าปากหรืออาหารที่มันไม่สุกดีหรือว่ามันอาจจะมีอะไรปนเปื้อนเนี่ยเล็กน้อยเนี่ยนะครับมันจะเป็นทันทีอาการของมันคือคล้ายๆกับอาหารเป็นพิษเลยปวดท้องอาเจียนท้องเสียนะครับเป็นไข้อ่อนๆเนี่ยใช่เลยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่า โรงแรมแล้วก็เชฟเนี่ยไม่ได้เป็นคนตั้งใจวางยาอะไรนะครับเคสนี้ก็เลยปิดนะครับสเปอร์ก็เลยซวยนะครับต้องบอกเลยว่าซวยนะครับคดีนี้ก็เลยกลายเป็นคดีที่สื่อเนี่ยตั้งว่าลาซานญ่าเกตนะครับก็เป็นคดีลาซานญ่าที่มันทำพิษกับนักเตะสเปอร์ไม่มีใครการันตีนะครับว่าถ้าเตะสเปอร์เนี่ยไม่ได้ป่วยไม่ได้ท้องเสียแล้วฟิตเต็มร้อยเนี่ยจะเอาชนะเวสต์แฮมได้แต่ว่าอย่างน้อยแน่นอนครับมันเพิ่มโอกาสให้พวกเขาได้มากเลยเพราะว่าสเปอร์ที่ลงไปเล่นกับเวสต์แฮมวันนั้นเนี่ยเป็นสเปอร์ที่ต้องบอกว่าเหมือนไก่ที่ป่วยจริงๆครับ ปีกขาอ่อนแรงไปหมดนะครับสุดท้ายก็แพ้จริงๆโดนอาร์เซน่อล ปาดเข้าป้ายเป็นอันดับสี่นะครับแล้วก็ได้ฉลองวันเซนต์ทอตริงแฮมเดย์กันในวันสุดท้ายของฤดูกาลนั่นเองครับสเปอร์ต้องรออีกถึงสี่ปีครับในยุคของแฮร์รี่ เรดแนปกว่าที่จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับนั่นคือเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับ Channel Sunday Story ด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากติดตามเป็นแบบงานเขียนนะครับติดตามได้ในเพจ Facebook นะครับ ดรพิว Sunday นะครับ แล้วก็มาติดตามกันว่าในคลิปหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจมาฝากกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ